ร่างกายมีปัญหาปวดหัวไหล่ปวด
ค่ะ
เข่าปวดหลังปวดตรงไหนก็ได้ มารวมในอายุรเวทโยคะและอายุรเวท retreat ในเชียงใหม่3 วันAnd very very important นะทุกคนสามารถเรียนได้ ร่างกายทำให้สุขภาพดีได้ไงนะ
ใช่
ยังไง
ก็ถ้าสมมุติว่าทั้งปีเนี่ยคนเขาจะ ทำงานออฟฟิศใช่ไหม
ออฟฟิศซินโดรม
ปัญหามากๆเลย
มากๆเครียดด้วยนอนไม่หลับและมีปัญหามากๆคุณต้องเก็บเวลา3
แล้วเครียดมากอย่างเงี้ยค่ะ อืม
วันมาเชียงใหม่ได้เลยกับเรา โยคะและอายุรเวท retreat วันที่อะไรนะครับ
วันที่ 6 ถึงวันที่ 8 ค่ะ
วันที่ 6 ถึงวันที่ 8 นะครับเดือน
เมษายน
yes เดือนหน้านะ booking ได้เลยเราเปิดสำหรับ 15 คนเองนะครับ และมีหลายคน booking แล้วนะ ถ้าคนอยากมาได้เลยมีประโยชน์อะไรบ้าง
อืม ก็ จะได้ในเรื่องของสุขภาพที่ดีแข็งแรงขึ้น แล้วก็ในหลักสูตรนี้นะคะ จะมีการทานอาหารมังสวิรัติซึ่งจะเป็นแบบคลีนแต่อร่อยมากรับประกันเลย แล้วก็จะให้สูตรให้เทคนิคในการใช้ชีวิตประจำวัน กลับไป ทำที่บ้านได้อย่างแน่นอนค่ะ ก็จะเริ่มตั้งแต่ 7 โมงนะคะ จนถึง 5 โมงเย็นเรามีอะไรบ้างก็จะมี ฝึกโยคะช่วงเช้ากับช่วงบ่าย ส่วนระหว่างวันนะคะ เราก็จะมีการฝึกปราณยามนะคะ แล้วก็จะมีการ meeting คุยสนทนากันในเรื่องของสุขภาพ แล้วก็ทางเลือกต่างๆ ที่ทุกคนต้องการอยากจะรู้ในช่วงบ่าย แล้วส่วนวันที่ 8 นะคะ จะมีกิจกรรมพิเศษก็คือ เรา
บูชาไฟใช่ไหม
บูชาไฟกับ ทำ handmade สบู่
อ๋อสบู่ handmade สบู่
ครูสอนนะคะ จบจากอังกฤษนะคะ ซึ่งท่านนี้เป็นครูสอนที่เก่งมาก แล้วก็จะมีความรู้ในเรื่องของ Essential Oil สามารถ Detox Skin ซึ่งในหลักสูตรนี้เราจะเลือกเป็นหลักสูตรที่ใช้สบู่ทำเองนะคะ แล้วก็คุณสามารถเอากลับไปใช้ที่บ้านได้ เป็นสูตร Detox นะคะ
ใครสนใจมากๆเลย ตามได้เลยนะครับคลิปคอมเมนต์ในคลิปและ inbox ได้ด้วยนะครับ Booking ได้เลยแล้ว ใคร มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยโฟกัสที่สุขภาพเลยนะครับเพราะว่าเราคิดว่าสุขภาพดีมากที่สุดสำคัญมากที่สุดเนาะสำคัญมากที่สุดเพราะอะไรเพราะว่าร่างกาย เรามีร่างกายเดียวใช่ไหมถ้าร่างกายเดียว สุขภาพดีอารมณ์ดีตลอดถ้าสุขภาพไม่ดีอารมณ์ก็ไม่ดีนะครับเนาะ
ใช่
Yes. แล้ว in case if anybody interesting to learn in English or Thai, we have two languages นะ You can learn Ayurveda and Yoga retreat healing process in Chiang Mai with us Sea Hill Resort นะครับ
แล้วก็ที่สำคัญนะคะในหลักสูตรนี้นะคะ เราจะมีการเพิ่มเติมในเรื่องของอาหารการใช้ชีวิตแบบโยคี แล้วก็ซึ่งเราจะให้เทคนิคต่างๆ มากมาย ให้คุณกลับไปได้ใช้ชีวิตแบบโยคี แล้วสามารถทำธุรกิจของตัวเองได้ด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญราคานี้โปรโมชั่นสุดๆเลย รวมที่พักรวมอาหารแล้ว
ว้าว Amazing นะครับ Booking ได้เลยนะครับ วันนี้เจอกันที่เจียงใหม่นะครับ ถ้ามีใครมีคำถามบอกในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ Namaste แชร์ด้วยนะ อย่าลืมแชร์นะครับ